Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs
เดี๋ยวเราพบกับคุณดาวปิติพรน้อยเกิดเลยค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่ะน้องดาว
สวัสดี่
ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมิ้งค่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะว่าอย่างที่ดาวบอกตั้งแต่แรกนะคะ ว่าเธอเป็นคนสวยจริงๆ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รูปร่างก็ดีค่ะ
ดูดีมากๆค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาถามกันนะคะว่าพี่ดาวนะคะ มีเคล็ดลับดีๆอะไรนะคะ ถึงทำให้ตัวเองกลายเป็นยุคสาว 2,000 ปีไปเลยนะคะ
เรามีทางเลือกใหม่ให้กับคุณผู้ชมเป็นทางเลือกที่ง่ายมาก เพราะผลิตภัณฑ์ BLISSVITE แค่กล่องเดียวคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
กล่องเดียวก็เห็นผลแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องใช้แบบ
อืมค่ะ
10-20 กล่อง แต่ว่าถ้าทานต่อเนื่องถึงประมาณ
ค่ะ
4 กล่อง อันนี้
อันนี้เห็นผลนี่
กระชับชัดเจน
เลยค่ะ
ค่ะ
นะ
ขอแบบเป็นตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าดาวเป็นคนใช้ผลิตภัณฑ์ BLISSVITE และ N Shape ค่ะ คือตอนนี้ดาวเลิกใช้ N Shape มาแล้ว เพราะว่าดาวพอใจในรูปร่างของดาวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องผิวนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ท่านผู้ชม เพราะอย่าลืมค่ะว่าเราเลข 3 กันแล้ว
ค่ะใช่
ต้องดูแลให้ดีที่สุด
ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
ใช่
เพราะว่าเรามีครอบครัวแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงจะมัดใจสามีให้อยู่
ใช่
อา
หมัดค่ะพี่ดาว
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ว่าหน้าชมพูนะคะอกฟูแล้วก็ช่องคลอดกระชับเท่านั้น
ค่ะ
ผิวปกติเราต้องทาเขาเรียกว่าเป็นครีมบำรุงให้ลื่นถ้าทานผลิตภัณฑ์
ครีมบำรุงผิว ค่ะ
BLISSVITE แล้วตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องไปซื้อเลยอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าจะ
อา ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ผิวลื่นนุ่มใสเหมือนน้องๆที่ได้ใช้แล้วใช่ไหมคะ
เนียนใสไปเอง ค่ะ
ขอบอกอีกครั้งย้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
อาจจะไปหลักสี่แล้วเนี่ยจะไปหลักสี่
<laughs> แต่ยัง
<laughs> ไม่อยากย้ำตัวเลข
<laughs> ยังดูดีอยู่ค่ะ
ดู 30 อยู่เลย 30
ขอบคุณค่
ก็ยังรัก
ยัง
ะ
ษาความสวยนะคะ
แจ๋ว
ความดูดีไว้ได้
ใช่
แล้วทีนี้มัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีอีกปัญหาหนึ่งบางทีผู้หญิงอะค่ะ โดยเฉพาะวัยรุ่นสาวๆอย่างงี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะค่อนข้างกังวลเรื่องหน้าอก
โอ้
หน้าอกนี่สำคัญมากนะคะพี่ดาว
ไม่ เต่งตึงเพราะบางท่านบอกว่ายังไม่มีครอบครัวก็จริงแต่ต้องการทำยังไงพี่ดาวต้องการทำให้
ค่ะ
หน้าอกกระชับ
อา
คือไม่ได้บอกว่าใหญ่ขึ้นนะคำว่ากระชับคือเซลล์เนี่ยมันจะมีบวกกับลบประจุบวกกับ
ค่ะ
ค่ะ
ลบ
ค่ะ
แล้วเมื่อเราเจออนุมูลอิสระไปเยอะน้องมิ้ง
ค่ะ
อืม
อนุมูลอิสระก็จะมาดึงไปแล้วจาก
ค่ะ
ค่ะ
เซลล์ที่มันเต่งตึงอยู่มันก็จะค่อยๆเหี่ยว
หย่อนคล้อย
ค่อยๆเหี่ยวเพราะฉะนั้นหน้าอกปกติสาวๆ 16 17 18 19
ค่ะ จริงๆเป็นวัย
จริงๆแต่ง
ค่ะ
กำลังเต่งตึง
ตึงนะ แต่มันไป
ค่ะ
เจอแบบนั้นเยอะกินอะไรหมูย่างเนื้อกระทะหมูกระทะ
เหมือน <chuckles> ค่ะ
สุดท้ายก็เหี่ยวและเหี่ยวสุดท้ายก็กลายเป็น นะเป็นถ้วยๆเลยถุงยางถ้วยๆเลยนะคะ
เออยังไม่ทันจะแต่งงานเลย เหี่ยวเสียแล้วอืม
ใช่หย่อนยานซะแล้วนะ
ค่ะ แล้ว
ค่ะ
คะ
ก็ยังมีอีกคำถามหนึ่งค่ะพี่ดาว
ค่ะ
คือมีลูกค้าโทรมาถามดาวนะคะว่าในเมื่อทาน
ค่ะ
N Shape ไปแล้วนะคะ ลดน้ำหนักไปแล้ว เราจะทานคู่กันได้ไหม เจอคำถามนี้บ่อยมาก
ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าผลิตภัณฑ์
ค่ะ
N-Shape นั่นคือช่วยของเรื่องสัดส่วนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอวเป็นเอวนะคะหน้าอกเป็นหน้าอกนะคะสะโพกเป็นสะโพกเมื่อทาน
ค่ะ
N-Shape จนพอใจละคือคิดว่าหุ่นเท่านี้ความสูงเท่านี้น้ำหนักเท่านี้พอใจให้ทาน
ค่ะ
BLISSVITE อย่างต่อเนื่องนะคะ
อ
อา
เพราะ
ืม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BLISSVITE ช่วยให้ก็คือ
ใช่ค่ะ
1อันหนึ่งอย่างแรกเลยกระชับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือต้องยอมรับจริงๆนะคะ แค่กล่องเดียวยังไม่ถึงครึ่งกล่องแค่1แผงก็คือ 15 แคปซูลก็เห็นผลแล้วนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนในเรื่องของตกขาวผู้หญิงบอกว่าจะมีปัญหามาก ตกขาวคุณผู้ชมคะ เกิดจากการที่ประจำเดือนที่ออกมาแล้ว มันออกมาไม่หมด
ค่ะ
เมื่อไม่หมดก็จะเกิดเป็นแบคทีเรีย สุดท้ายก็เป็นตกขาว
อืม
แล้วถ้าคุณผู้ชมนะคะ รู้ทุกเรื่องแล้ว แต่ยังไม่รู้เรื่องของตัวเราเอง
ค่ะ
ก็หันมาดูแลตัวเองวันนี้ ไม่สายเกินไปค่ะ เขาบอกว่าจากเลข3จะเลข 4 เขาบอกว่าถ้าเราคิดว่าเราสวย
ค่ะ
เราคิดว่าเราดีวันนี้ เราสามารถสวยและดีได้
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องแบบขี้อายไม่กล้าปรึก่ษาไม่กล้าเอาเรื่องแบบส่วนตัวอย่างนี้มาพูด
ด้วยค่ะ ใช ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
ค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ BLISSVITE ค่ะ เราการันตีที่แค่1แผงคือ 15 แคปซูล คุณผู้ชมเมื่อทานไปแล้ว คุณลูกค้าเมื่อทานไปแล้วก็จะเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ผลอย่างชัดเจน เพราะเราการันตีอย่างนี้น้องดาวน้องมิ้งค่ะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทานผลิตภัณฑ์ N-Shape แล้ว หรือ BLISSVITE แล้ว ไม่เห็นผลคืนเงินเลยค่ะ
อา
ค่ะ
นะคะ แต่ต้องถ่ายรูปอะไรมาให้
ค่ะ
อ่ะ
ชัดเจนเห็นผล
พี่ดาวนะคะได้การันตีนะคะว่าทาน
ค่ะ
BLISSVITE ของเราเพียงแค่ 15 แคปซูลนะคะเห็นผลทันทีแต่ว่า
ค่ะ
1 กล่องของเรานะคะมีทั้งหมด 30 แคปซูลค่ะทานได้
ค่ะ
1 เดือนเลยนะคะ
ของเราคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าประกอบไปด้วย
ค่ะ
8 อย่างนะคะอย่างง่ายๆอย่างเช่น
อา ค่ะ
มีสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะมีกลูตาไทโอนโอ้โห
อืม
ค่ะ
เยอะแยะมากหรือว่าสารสกัดจากเปลือกสน แล้วก็ที่สำคัญวิตามินซีเขาบอกว่าถ้า
อืมค่ะ
ค่ะ
ดื่มน้ำส้มเขาบอกดื่มน้ำส้มวันละแก้วผิวก็จะสวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าวิตามินซีทำให้ต้านอนุมูลอิสระนะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปดื่มน้ำส้มที่ไหนแล้วอะทาน BLISSVITE นะคะก็จะเห็นผล
ตัวเดียวอยู่ ค่ะมาที่วัยรุ่นบ้างเพราะว่ามิ้งเชื่อว่านะคะสาวๆวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นปวดประจำเดือนอันนี้หรือว่าจะเป็นตกขาวอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะให้พี่ดาวอะค่ะช่วยแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่สนใจว่าจะทานผลิตภัณฑ์ยังไงถึงจะได้ผลค่ะ
ค่ะ ค่ะ แม้ยังไม่มีครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ยังอยู่ในวัยพรหมจรรย์นะคะ ก็สามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ BLISSVITE ได้ เพราะว่าเรื่องแรกนะคะ ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ยังไม่มีครอบครัวที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องปวดท้องประจำเดือน
ค่ะ
เ
อืม
ค่ะ
ป็นกันมาก ไม่ว่าจะเป็นยาอะไร สมุนไพรชนิดไหนก็เอาไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
คือปวดต้องลา
ใช่
นักศึกษาก็ต้องลาเรียนเลย
จริงๆเรื่องนี้ที่สุดนะคะเรื่องปวดประจำเดือน
ที่สุดเลยอันนี้เราบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์
ค่ะ
BLISSVITE ช่วยได้ ก็คือเพียงแค่
ค่ะ
1 แคปซูลนะคะ
อืม
เมื่อรู้ว่ากำลังสั่นๆกำลังจะปวดและ 1 แคปซูลก็ทานอย่างชัดเจน
ค่ะ
แล้วสารประกอบในผลิตภัณฑ์ BLISSVITE จะช่วยทำให้อาการเกร็งของกล้ามเนื้อในมดลูกก็จะคลายการเกร็ง
ค่ะ
สุดท้ายอาการปวดท้องก็จะดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าหายเลยนะแต่จะค่อยๆทุเลาดีขึ้น
อืม ค่ะ เหมือนกับ ต้องทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ใช่ในเดือนแรกดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
พอในเดือนที่2 ในเดือนที่3 อย่างพี่ดาวปวดท้องตลอด พอมาเดือนประมาณเดือนที่4
ค่ะ
เดือนที่5 ไม่มีอาการปวดเลย
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ต้องบอกคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สาวๆอาจจะเป็นเยอะมากก็คือเรื่องของตกขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกลิ่น เพราะเนื่องจากว่าเวลาเราใช้ เขาเรียกว่ากางเกงใน บางท่านไม่รู้ว่าใช้กางเกงในที่
ค่ะ
ผ้าไม่ระบาย
ผ้าไม่ระบายเป็นผ้าที่อับนะคะ
อับ ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดแบคทีเรียที่เกิดขึ้นสุดท้ายก็มีอาการคัน มีอาการตกขาวเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลตัวเองได้ดีขึ้นก็คือให้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
BLISSVITE เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ
ที่สำคัญค่ะเรานะคะในเมื่ออายุของเรา30ขึ้นนะคะพี่ดาวหนึ่งเลยบางคนมีบุตรแล้วนะคะให้นมบุตรโดยตัวเองนะคะเพราะว่ารักลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวเองนะคะก็ทำให้หน้าอกของเราเนี่ยเริ่มหย่อนคล้อยค่ะ
ค่ะ หย่อนคล้อย ค่ะ
จะทำยังไงให้มัน
เหมือนกันก็คือคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์
เด้งเหมือนสาว
BLISSVITE คุณผู้ชมคะก็คือหน้าชมพูนะ
ๆค่ะ
ค่ะ
คะ อกฟู ช่องคลอดกระชับ
ค่ะ
อกฟูไม่ได้หมายความว่าให้ใหญ่ตูมตามมากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่นะคะ
อืม
แต่ทำให้ส่วนของอนุมูลอิสระที่มีประจุบวกกับลบเนี่ยให้มันไม่โดนประจุบวกออกไปหรือประจุลบออกไปก็ทำให้เต่งตึงนะคะ
ค่ะ
คือกระชับได้
อ
ค่ะ
เหมือนเดิม
ื ม
ส่วนในเรื่องของช่องคลอดก็อย่างที่เราบอกว่าสารประกอบนะคะ ในผลิตภัณฑ์ BLISSVITE ทำให้กล้ามเนื้อในส่วนของช่องคลอดกระชับ แล้วไม่ได้ใช้เวลาอันนาน เพราะบางทีคุณผู้หญิงว่ารอนานไม่ไหวนะคะ คือต้องขอเร็วๆนิดนึง เพราะว่าคุณผู้ชายไม่ไหวแล้วไม่ยอมทำกันบ้านด้วยอะไรเงี้ย
สถานการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วน <chuckles> ค่ะ
ก็คือใช้ BLISSVITE ไม่เกินแค่ 2 สัปดาห์หรือ 15 วันเท่านั้นก็เห็นผลค่ะ
เห็นไหมคะว่าแต่ละอย่างนั้นมีประโยชน์แค่ไหนแถม
ค่ะ
ค่ะ
ผิวพรรณก็ยังดียังดูเหมือนสาวๆนะคะพี่
อา ค่ะ
ค่ะ
ดาว
ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องที่สำคัญเลยบางท่านเนี่ยฟังพูดตอนแรกนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องฟิตเนี่ยคืออยากจะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้ว่าเออจริงๆแล้วมันฟิตยังไงคะทาน BLISSVITE แล้วมันช่วยฟิตยังไงบ้าง
เรามีทางเลือกง่ายๆ ก็คือให้ผลิตภัณฑ์ BLISSVITE เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลจะทำให้เซลล์ในร่างกายกระชับขึ้น มีกลูตาไทโอนนะคะ
ค่ะ
มีวิตามินซี มีสารสกัดจากเปลือกสน มีสารสกัดจากมะเขือเทศจะช่วยทำให้ร่างกายของเรากระชับอย่างชัดเจน ก็คือพูดง่ายๆ
อืมค่ะ
คุณผู้หญิงฟังนะ แต่เชื่อไหมคะ คุณผู้ชายซื้ออะเชื่อพี่เดาไหมคุณผู้ชายฟังนะ
ค่ะ
บอกว่าโอ๊ย BLISSVITE เนี่ย
แน่นอน <chuckles>
ต้องบอกคุณผู้ชายค่ะ
ค่ะ
บอกว่าถ้าอยากให้นะคะภรรยาของเรากลับมา 17 เหมือนเดิม BLISSVITE ค่ะ ลองดูค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราทานผลิตภัณฑ์ BLISSVITE แล้วเห็นผลภายในกี่วันคะพี่ดาว
ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างชัดเจนบอกว่า 1 วันมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าทุกอย่างต้องมีเวลาแต่ของเราค่ะ
ค่ะ
เราใส่สูตรเข้มข้นและไม่เอฟเฟกต์ใดๆ ก็คือ 15 วันเนี่ยเห็นผลชัดเจนคือ firm แต่จริงๆ
อืม
7 วันแรกก็คืออาทิตย์แรกเห็นผลแล้ว
ค่ะ
ขอเวลาแค่
คือรู้
7 วัน ดูแลตัวเองแค่แบบ
ค่ะ
7 วันนี้ทาน BLISSVITE อย่างต่อเนื่องนะคะ
เอาเป็นว่าคนที่มีครอบครัวนะคะภายใน7วันเนี่ยคุณมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะว่าคุณสามีสะกิดถามคุณแน่นอนว่าคุณไปทำอะไรมาจริงไหมคะพี่ดาว
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ต้องบอกนิดนึงว่าอย่าเชื่อพี่ดาวนะคะ อย่าเชื่อน้องดาวอย่าเชื่อน้องมิ้งเขาบอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นก็ไม่เท่าลงมือทำอ่ะลองเองค่ะ
อา ลองเองทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะอาจจะยังแบบว่าก้ำๆกึ่งๆยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะก็เพราะว่ายังกังวลว่าจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่าถ้าทานผลิตภัณฑ์บิดไว้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะต้องตอบคุณผู้ชมนิดนึงว่าสินค้าของเราออกจากโรงงานที่ผ่าน
ค่ะ
GMP นะคะมาตรฐานสูงสุดนะคะและเราผ่าน
ค่ะ
HACCP นะคะคือไม่มีสิ่งใดๆตกค้างนะคะและที่สำคัญค่ะเป็นออร์แกนิกก็คือสกัดมาจากสารธรรมชาติเท่านั้นล้วนๆ
ค่ะ ธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มียาปฏิชีวนะไม่มีสารเคมีเจือปนเมื่อไม่มีทำให้ไม่ตกค้างในไตในตับ
ค่ะ
อืม
ก็จะไม่มีผลเอฟเฟกต์ไอ้พวกยาที่บอกว่ามีผลตกค้างก็คือนั่นเป็นยาปฏิชีวนะล้วนๆค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะผลิตภัณฑ์
อืมค่ะ
BLISSVITE ของเราก็ขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมเห็นตั้งแต่แรกเริ่มนะคะว่ามีใบอย.นะคะแล้วก็เป็นภาพโรงงานซึ่งสะอาดแล้วก็ปลอดภัยคุณภาพนี่แบบสุดยอดดีเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ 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 เพราะที่สำคัญต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์BLISSVITEไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ส่งแค่ในเมืองไทยจริงๆทำส่งถึง
ค่ะ
13 ประเทศมาก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะคะอินโดนีเซียนะคะอเมริกาอันง่ายๆอเมริกาคิดว่าผลิตภัณฑ์ของไทยไปสู่อเมริกาน้องมิ้งกับน้องดาวคิดว่ายากไหมคะ
อ๋อค่ะ
โอ้ค่ะ
BLISSVITE กับ N-Tape เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของคนไทยคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ที่สามารถนำส่งสู่อเมริกาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไปดังในต่างแดนค่ะแล้วดาวอยากจะทราบอีกนิดนึงค่ะพี่ดาวว่ารายละเอียดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของ BLISSVITE บอกต้นๆให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวแรกเลยคุณผู้ชมคะก็คือคอลลาเจนอย่างที่เรารู้แล้วอ่ะเอาลองเอานิ้วชี้นะคะมาอยู่ที่แก้มถ้ากดไปแล้วเนี่ยมันไม่บุ๋มออก
ค่ะ ลองมั่ง
มันเซลล์มันตายเลยมันต้องเด้งอ่ะ
ต้องเด้งๆอย่างนี้ใช่ไหม
ออกมาแล้วต้องเด้งอย่างนี้เขาเรียกว่ายังมีคอลลาเจนอันนี้วิธีการ
ยังมีคอลลาเจน
test ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคอลลาเจนคือทำให้หน้าเด้งนะคะ
ค่ะ
สารส่วนประกอบของ BLISSVITE ตัวแรกเลยคือมีคอลลาเจนก่อนก็คือดูแล้วเหมือนมีออร่าเคยเห็นดาราไหมคะเวลาดาราเดินผ่านมาเรารู้คนนี้ดาราคือมันมีออร่ามันเด้งนะคะส่วนที่2อันนี้สำคัญมากคือสารสกัดจากมะเขือเทศกินแล้วใสกินแล้วแก้มชมพูที่บอกไอ้หน้าชมพูหน้าชมพูมาจากอะไรก็คือสารสกัดจากมะเขือเทศนั่นเองนะคะ
อืม เห็นค่ะ มีออร่า ค่ะ ขาวอมชมพู
และตัวที่3ก็คือวิตามินซีต้านอนุมูลอิสระนะบางทีเราไปกินไก่ปิ้งหมูปิ้งหมูย่างหรือว่าบางทีอยู่รออยู่บนรถเมล์บางทียังไม่ได้ขับรถนะไปเรียนเป็นนักศึกษาใช่ไหมคะควันรถนั่นคือคาร์บอนมอนอกไซด์ก็รับไปละสารพิษต่างๆคาร์บอนมอนอกไซด์ก็นำมาซึ่งสารอนุมูลอิสระนะคะหรือตัวต่อๆมาอย่างเช่นสารสกัดจากเปลือกสนนะคะหรือว่าตัวสำคัญที่สุดเขาบอกว่าทำไมถึงขาวอ่ะไอ้ที่ขาวๆใสๆเด้งนั่นคือกลูตาไทโอนแต่ในส่วนประกอบและในส่วนผสมที่เหมาะสม
ค่ะ ควันรถ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อาไม่เป็นอันตราย
พอมากเกินไปก็อันตรายนะคะน้องดาวต้อง
อ
ค่ะ
บอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นอย.ผ่านเรียบร้อยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาพูดคุยกับเรา
ืม
และสั่งซื้อสินค้าได้ตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ N-Shape ของเราและผลิตภัณฑ์ BLISSVITE ของเรานะคะ ท่านผู้ชมก็ได้ทราบรายละเอียดต่างๆเลยนะคะ ว่ามีคุณสมบัติยังไงนะคะ และคุณภาพดีแค่ไหนปลอดภัยแค่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไหนนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ N-Shape นะคะ และผลิตภัณฑ์ BLISSVITE ค่ะโหตอนนี้โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆเลยค่ะ
ค่ะ
จากราคาปกติราคา 1,800 บาทค่ะท่านผู้ชม แต่วันนี้นะคะ เราขายเพียงกล่องละ 1,300 บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านผู้ชมโทรเข้ามาในรายการภายใน 20 นาทีนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ จากราคา 7,200 บาทนะคะ อยู่ในราคา 3,900 บาทค่ะ ก็คือซื้อ 3 กล่องค่ะ ฟรีให้ท่านผู้ชมอีก 1 กล่องค่ะ ได้ทั้งหมดไปเลยนะคะ 120 แคปซูลเลยค่ะ ตอนนี้เบอร์โทรขึ้นหน้าจอตอนนี้แล้วนะคะ อย่าลังเลใจ
ค่ะ
อยากหุ่นดี อยากขาว อยากใสผิวดีอย่างดาวนี่นะคะ
ค่ะ
นี่เลย ผลิตภัณฑ์ BLISSVITE นะคะ ตอบโจทย์ปัญหาท่านได้ทุกข้อทุกปัญหา บอกได้เลยว่าท่านผู้ชมนะคะ ได้กลับมาเป็นสาวแรกรุ่นแน่นอนเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวขอย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จากปกติแล้วราคา 1,800 บาทนะคะ ต่อ 1 กล่องนะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายค่ะ เราขายให้ท่านเพียง 1,300 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญถ้าท่านผู้ชมโทรเข้ามาในรายการนะคะ ภายใน 20 นาทีนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ซื้อ 3 กล่องฟรีให้ท่านผู้ชมอีก 1 กล่องค่ะ ดูมือค่ะ 3 แถม 1 ค่ะ จากปกตินะคะ ราคา 7,200 บาทค่ะ แต่วันนี้ท่านจ่ายเพียงราคา 3,900 บาทเท่านั้นนะคะ save สุด save ค่ะ คุ้มสุดคุ้มกับผิวดีๆ รูปร่างดีๆนะคะ ภายในดีๆ ช่องคลอดกระชับนะคะ อกเต่งตึง ผิวขาวใสนะคะพี่ดาว
ค่ะ ใครที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในหรือว่าจะเป็นรูปร่างภายนอกนะคะทั้ง2ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็น N-Shape และ
ค่ะ
BLISSVITE ค่ะตอบโจทย์ให้กับคุณได้อย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้กับโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้มของเรานะคะ1กล่องจาก
ค่ะ
1,800 บาทนะคะพิเศษเลยเหลือเพียง 1,300 บาทเท่านั้นค่ะอย่ารอช้านะคะกดโทรศัพท์นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอด้านล่างนะคะโทรเข้ามาได้ค่ะกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าคุณสั่งซื้อนะคะภายใน 20 นาทีนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราทั้ง N-Shape หรือว่า BLISSVITE นะคะ3กล่องฟรี1กล่องทันทีค่ะ4กล่องนี้นะคะคุณผู้ชมต้องจ่ายถึง 7,200 บาทนะคะปกติแล้วแต่นี่เลยเราพิเศษให้นะคะเหลือเพียง 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ ช่วยให้คุณมีรูปร่างดีหรือว่านะคะภายในที่ firm กระชับมากขึ้นกระชับตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลย
ฝากทิ้งท้ายไว้ให้กับคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ว่าอยากให้คุณผู้ชมมั่นใจได้เพราะว่าสินค้าของเราค่ะผ่านการรับรองจากอย.ค่ะและโรงงานของเรา GMP HACCP และที่สำคัญค่ะส่วนประกอบทุกอย่างของผลิตภัณฑ์BLISSVITE ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตับหรือไตนะคะและที่สำคัญค่ะถ้าคุณผู้ชมทานแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือเราการันตีไม่เห็นผลไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
BLISSVITE หรือ N-Shape คืนเงินทุกบาททุกสตางค์แต่ต้องมีฟอยล์นะมี
ค่ะ
ค่ะ
อา
กล่องนะมีรูปถ่ายนะมีใบรับรองแพทย์ให้ชัดเจนว่ายังมีตกขาวอยู่ยังโน่นนี่นั่นอยู่แล้วกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
เห็นไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆของเราตรงนี้นะคะ วางอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะคะสามารถนะคะทำให้ตัวเองรูปร่างดี ผิวขาวใสได้ตามที่ท่านต้องการนะคะ และที่สำคัญนะคะเราขอบอกอย่างหนึ่งนะคะ การสั่งจองผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตรงนี้เราป้องกันนะคะ ที่ท่านผู้ชมอาจจะได้รับของปลอมของก๊อปปี้ได้นะคะ นอกจากเราจะมีวิธีมีระบบในการสั่งจองของเราแล้ว เราก็ออกสื่อทางทีวีให้ท่านเห็นนะคะ สั่งจองกับทางเราเท่านั้นนะคะ กับเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะคะ ได้รับของจริงของแท้แน่นอนเลยค่ะ
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
BLISSVITE ผลิตภัณฑ์คืนความสาวให้คุณกลับมาสวย ดุจวัยแรกรุ่น ยกกระชับทรวงอกให้อกคุณเต่งตึง ช่วยระงับกลิ่น ปรับสมดุลช่องคลอดคุณให้ฟิตกระชับ ลดอาการตกขาวช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ผลิตภัณฑ์BLISSVITEนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่แอนนา confirm ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดมากๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณนะคะ หรือกระชับช่องคลอดหรือกระชับทรวงอกนะคะ
ค่ะ
และเรื่องของตกขาว หรือว่าจะเป็นเรื่องของ
อื ม
ปวดท้องประจำเดือนนะคะยิ่งจำเป็นอย่างมากเลยนะคะ
อา ค่ะ
ที่จะดูแลตัวเองนะคะ
อืม
ในเรื่องของ
ค่ะ
ภายใน
ค่ะ
N-Shape และ BLISSVITE คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ทำให้ท่านมีความสุขย้อนคืนวันวานให้กลับมาหวานอีกครั้ง